ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ จากคลิปที่แล้วเนาะครับผมเนาะ ที่บ่าวอีสานได้นำเนาะครับผมเนาะ คลิปบางส่วนบางตอนที่เป็นประเด็นในโลกโซเชียลเนาะครับผมเนาะ ที่เข็มกลัดของอีหล่าน้อยเนาะพี่น้องหลุด แล้วก็ปักที่เอวของน้องเนาะ แล้วก็ทางพ่อหลอดได้เข้ามาสอบถาม แล้วก็ได้ไปเรียกครูหมอนอิงจากข้างเวทีเนาะพี่น้อง มาใส่ให้อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ หลายคนเนาะพี่น้องโฟกัสไปที่ข้างหลังเนาะครับผมเนาะ บุคคลข้างหลัง แล้วก็ตั้งคำถามต่างๆ เนาะครับผมเนาะ แต่คลิปที่แล้วบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ ชี้ให้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมเนาะ นั่นคือมุมมองที่เราโฟกัสไปที่ตัวน้อง ตัวอีหล่าน้อยเนาะครับผม อยากให้พี่น้องมองว่าอีหล่าน้อยมีสปิริต อีหล่าน้อยมีความรับผิดชอบ อีหล่าน้อยเป็นมืออาชีพพอในการแสดงบนเวที เป็นมืออาชีพพอที่จะแสดงออกบนเวที อันนี้คือมุมมองที่บ่าวอีสานพยายามที่จะโฟกัสไปที่ตัวของน้อง และก็ขอบคุณทางพ่อหลอดกับทางหมอนอิงที่เขามาซอยเหลือน้อง ณ ขณะนั้น โดยเฉพาะพ่อหลอดเนาะครับผมเนาะ ที่เขามาซอยเหลือ ณ ขณะนั้น เมื่อบ่าวอีสานทำคลิปนี้ออกไปแล้ว ก็มีคนเข้ามาต่อว่าเนาะครับผมเนาะ มีคนเข้ามาต่อว่า บ่กล้าเว้าไอ้ผู้นั้นผู้นี้ บ่สมควรจะเป็นพ่อฮัก บ่กล้าอันนั้นอันนี้ บ่สมควรที่จะเลี้ยงเปียงข้าวสุกจั่งซี้เนาะครับผมเนาะ บ่ต้องแถ บ่ต้องเว้า อธิบายขยายความ บ่ต้องแถไปเนาะครับผม มันก็สิมีข้อความประมาณนี้นะครับผมเนาะ ผมอยากให้ทุกคนใช้สติ ผมก็บอกแล้วว่าคลิปที่แล้ว ผมชี้ให้เห็นถึงมุมมอง มุมมองที่ว่าอีหล่าน้อยเฮามีสปิริตในการทำงาน มีความรับผิดชอบในการทำงาน เป็นมืออาชีพบนเวทีนะครับผมเนาะ ส่วนคนอื่นจะมองในจุดใด อันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของพวกเจ้า ผมก็เว้าท้ายคลิปแล้ว มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะคิดได้และคอมเมนต์ ถ้าถามตัวบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานมีความคิดเห็นอย่างไร หนึ่งเลย เราสอนลูกอยู่แล้ว เราสอนลูกประจำว่า ตนต้องเป็นที่พึ่งของตน เราอย่าไปโทษใคร เราควรกลับหันมามองตัวเองก่อนว่า จุด ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นคืออะไร ควรกลับไปแก้ไขตรงไหน บ่แม่นว่าตีโพยตีพายโทษผู้ใด อันนี้เราสอนลูกอยู่เป็นประจำว่า เราไม่ต้องไปโทษใคร เรามองที่เหตุที่มันจะเป็น เราสอนลูกให้รู้จักพึ่งพาเจ้าของ เราสอนลูกให้รู้จักซ่อยเหลือเจ้าของเฉพาะหน้า เราไม่ได้สอนให้ลูกไปต้องไปพึ่งคนนู้นนะ ต้องไปพึ่งคนนี้นะ ต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วทำอะไรไม่เป็นเลย เฮาบ่ได้สอนลูกจั่งซั้นเนาะครับผมเนาะ เมื่อเหตุมันเกิดฉุกเฉินเฉพาะหน้าขึ้นมา การที่จะมีคนมาช่วยไหม นั่นคือดุลพินิจของแต่ละบุคคล นั่นคือความใส่ใจของแต่ละบุคคล เราถึงบอกลูกของเราอยู่เสมอนะครับผมเนาะ อย่าไปโทษคนอื่น เพราะเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะตัวเรานะครับผมเนาะ อาจจะเป็นเฮาอาจจะเข็มกลัดอาจจะบ่ดีนะครับผมเนาะ หรือว่าอาจจะเกิดเหตุอุบัติเหตุตอนที่ใส่ ตรงนี้ถ้าเฮามองนะครับผมเนาะ ให้เป็นกลาง มันมีข้อดีคือในการใส่รอบหน้า ในการใส่ครั้งหน้า ต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะ ซึ่งเหตุการณ์เข็มกลัดหลุดนะครับพี่น้อง บ่าวอีสานเห็นหลายครั้งแล้วนะครับผมเนาะ กะพยายามที่จะหาต้นเหตุและปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนำมาแก้ไขกันดีกว่านะครับผมเนาะ บ่ต้องไปโทษผู้นั้น บ่ต้องไปโทษผู้นี้พี่น้อง เพราะเราสอนลูกของเราอยู่เสมอว่า อย่าไปโทษคนอื่นนะครับผมเนาะ แล้วถ้าวันนี้เรายังไปโทษคนนู้น ไปโทษคนนี้ ไปโทษคนนั้นนะครับผมเนาะ ทั้งที่เหตุมันไม่ได้เกิดเพราะบุคคลนั้นๆ เลย บุคคลที่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมเนาะ ถ้าเขาย่างมาตำ ถ้าเขาย่างมาเหยียบ ให้หลุดจั่งซั้น นั่นสมควรนะครับผมเนาะ ที่จะปกป้อง ที่จะด่านะครับผมเนาะ เว้าได้เต็มปากว่าที่สมควรที่จะด่า ถ้าเขาย่างมาตำ หรือว่าถ้าเขาย่างมาเหยียบนะครับผมเนาะ แต่นี่เกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุในการกัดเข็มกลัดนะครับพี่น้อง อาจจะไม่แน่น หรือว่าอาจจะไปติดตรงไหนสักแห่งนะครับผมเนาะ ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ เขาอาจจะยืนเบิ่งเนาะครับผมเนาะ อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาพี่น้อง อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาเนาะ กะคือจั่งบ่าวอีสานว่าล่ะ การช่วยเหลือไม่ช่วยเหลือมันขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนนะครับผมเนาะ เราจะไปโทษใคร มันไม่สามารถโทษได้หรอกพี่น้องนะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าเนาะครับผมเนาะ ถ้าเป็นคนทางครอบครัวของอีหล่าน้อยเห็นเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้ ผมก็เชื่อว่า แม้กระทั่งแม่ของน้องเนาะครับผมเนาะ เอง ผมก็เชื่อว่า น่าจะมีการบอก แล้วก็มีการสอนน้องเนาะครับผมว่า ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ต้องทำแบบนี้แบบนี้เด้อ อย่าไปโทษผู้นั้น อย่าไปโทษผู้นี้ ควรเบิ่งความเรียบร้อยของเจ้าของก่อนขึ้นเวที ควรเบิ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดจากอะไรนะครับผมเนาะ บ่ต้องไปโทษผู้อื่น ผมเชื่อว่า ถ้าแม่หน่อย เอาเว้าตรงๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งคลิปแม่หน่อยต้องเว้าคือบ่าวอีสานอย่างแน่นอน เพราะแม่หน่อยสอนลูก อย่าไปโทษคนอื่นนะครับผมเนาะ ให้ดูที่ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอิหยัง ทำไมมันถึงเกิดขึ้น อย่าไปพึ่งพาคนอื่น ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับผมเนาะ อันนี้คือคำสอนของแม่หน่อยนะครับผมเนาะ ที่บ่าวอีสานได้ยินอยู่เป็นประจำ ได้ยินแม่หน่อยสอนอีหล่าอยู่เป็นประจำเนาะครับผมเนาะ นี่แหละพี่น้อง คลิปที่แล้วบ่าวอีสานก็เลยบ่โทษผู้ใดนะครับผม มันไม่ได้โทษใครนะครับผม พี่น้อง บ่าวอีสานก็ชี้ไปอีกมุมมองหนึ่งว่า ให้พี่น้องได้เห็นมุมมองที่อีหล่าน้อยเฮามีความอดทน มีความอดกลั้น มีสปิริตนะ เป็นมืออาชีพบนเวที ถึงจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ยังร้องเพลงได้ ก็ยังแสดงโชว์บนเวทีได้เหมือนเดิม มีความเป็นมืออาชีพเนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานก็ชี้ให้มุมมองมุมนี้เนาะ แต่ว่าก็มีบางคนล่ะพี่น้องที่เขามาด่าเนาะครับผม อันนั้นก็เป็นความคิดของคุณเนาะครับผมเนาะ แต่เราพยายามสอนลูกของเรา ให้มองที่โฟกัสที่ตัวเองเนาะครับผมเนาะ โฟกัสที่เจ้าของ นั่นคืออย่าไปโทษคนอื่นเมื่อเหตุนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคนอื่นเนาะครับผมเนาะ อันนี้เราก็สอนลูกของเราแบบนี้ แล้วก็ได้ยินทางครอบครัวของอีหล่าก็สอนอีหล่าแบบนี้เนาะครับผมเนาะ แล้วผมก็เชื่อว่าอีหล่าเฮามายืนที่จุดนี้ได้นะครับผมเนาะ เพราะคำสอนแบบนี้ล่ะพี่น้อง อีหล่าเฮาบ่เคยโทษผู้ใดพี่น้อง อีหล่าเฮาบ่ได้โทษคนอื่นเลย บ่เคยโทษผู้ใด บ่เคยไปใส่ร้ายผู้ใดเลยนะครับผมเนาะ ไม่เคยโทษใครเลย อีหล่าเฮาจะเป็นคนแบบนี้เพราะคำสอนของทางแม่หน่อยนะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นการทำให้น้องมายืน ณ จุดนี้ได้ในทุกวันนี้ ครับ ก็เชื่อว่าก็ทั้งมีทั้งคนเห็นด้วย ทั้งคนบ่เห็นด้วยล่ะเนาะ ก็คือจั่งบ่าวอีสานถิ่มท้ายคลิปที่แล้วล่ะ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นของตัวเองเนาะพี่น้อง แต่จะด่ากันไปเพื่ออิหยังพี่น้องเนาะครับผมเนาะ ในเมื่อจุดหมายเดียวกันอยู่แล้วเนาะพี่น้อง จุดหมายของ FC หล่าน้อย เรามีจุดหมายเดียวกันอยู่แล้ว แต่เราอาจจะมองคนละมุมมองนะครับผมเนาะ เราสอนลูกไม่ได้สอนให้ลูกเป็นเทวดา บ่ได้สอนลูกให้ลืมจุดที่เจ้าของมานะครับผมเนาะ ให้พึ่งพาตัวเอง เพราะ วันข้างหน้าต้องพึ่งพาตัวเองเนาะครับผมเนาะ ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ถ้าบ่ถูกใจไผก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่คือมุมมองของบ่าวอีสาน ขอย้ำอีกครั้ง นี่คือมุมมองของบ่าวอีสานนะครับผมครับ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม